คันบังก็บอกเด้อ
อืม
นี่ยามยิงต้องยิงแนวนี้
อืม
สมมุติว่าหลังคามันเอียงแนวนี้อย่าเออนำติล่ะ <laughs> มันเอียงแนวนี้ สว่านเราก็ต้องเอียงมานิดนึง บ่แม่นว่าเอียงมาจั่งซี้ ซูมเข้ามานะ นี่คือยางที่พอดี ถ่ายไกลๆ ซูมมาไกลๆ เห็นบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว กดหม่องใดซูม
เนี่ย ปานว่าฮู้จักเขาว่า
กดถืก มันบ่ถืก
นี่ ซูมนี่ ซูมน่ะกกไม้หลาย มันยังถ่ายเรื่อยแม่นบ่นี่
อืม
นี่ยางเป็นระเบียบเรียบร้อยแนวนี้ เบิ่งเด้อ สิยิงแบบบ่ผ่านบัด
บู๊ แดด เบิ่งมือบัง มือบัง
บ่ สิยิงแบบบ่ผ่านให้เบิ่ง นี่ ยิงบ่ผ่านนี่สิเป็นแนวนี้
อืม
ยางมันสิแป๊ดออกมา
บ่เห็นปานใด
นี่
ขนาดซูมเด้อนี่
กดธรรมดา
ถ้าผ่านยางก็สิลง
นี่มันสิแป๊ดมานี่ โอกาสรั่วหลายนี่ เพราะว่าตอนเฮายิง เบิ่งไป ตอนเฮายิง สว่านเฮาอยู่แนวนี้ สว่านต้องอยู่ประมาณนี้
อ๋อ สว่านอยู่ มันต้องได้องศา อย่าฟ้าว เดี๋ยว
บาดนี้ยิง บางคนก็ยิงแฮงโพด เด้อ นี่ยิงจนหลุบลงไปแนวนี้ก็บ่ผ่านนี่
ไหล
น้ำมันสิมาขังอยู่นี่ เห็นภาพบ่ล่ะ นี่น้ำมันสิเป็นตรงลงนี่ นี่ยิงแล้วมันต้องเรียบๆจังซี่ อย่าให้มันหลุบลงไป ตัวนี้คันบ่ผ่าน คันยางมันเสียแล้ว อย่าใส่ตัวเก่า ยางมันสิเริ่มขาด เอาถิ่มไปเลยดอกนี้ ค่อยๆอัดลง พอ ภาพมันชัดอยู่
ซูมก็ซูมตัวพี้ตั๊ว จั่งซี้เห็นบ่ พู้น พู้น โอ้ บ่ทันได้บอกผิดเด้ ภาพบ่ค่อยชัดปานใด